สกิน สิคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราสองคนมีเคล็ดลับค่ะที่สาวๆและหนุ่มๆหลายคนเนี่ยเค้นหาความลับนี้มาตั้งแบบเนิ่นนานคุณผู้ชมเข้าใจดีเกี่ยวกับเรื่องของผิวหน้าพี่พลอยเพราะว่าเรามั่นใจเลยนะว่าเมื่อไหร่คุณผู้ชมมันแล้วแล้วแต่ละช่วงอายุไม่เหมือนกันด้วยนะ
ค่ะ อืม
วัยรุ่นเนี่ยปัญหามันจะแตกต่างกันไปเช่นรอยสิวเนี่ยฮะที่มันเกิดจากสิวฮอร์โมนสิวอักเสบบนใบหน้าต่างๆพอเข้าสู่วัยทำงานวัยผู้สูงอายุค่ะมากกว่าสิวนั่นก็คือรอยฝ้ากระจุดด่างดำและถ้ายิ่งมากไปกว่านั้นอายุเยอะมากเท่าไหร่ริ้วรอยต่างๆมันก็จะขึ้นบนใบหน้าทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจไงถามว่าเราเองเนี่ยเคยไหมกับประสบพบเจอปัญหาเหล่านี้มีทุกคนคุณผู้ชมฝ้ากระจุดด่างดำนะคะรอยสิวต่างๆหรือบางคนเนี่ยกระทั่งหนักเลยนะคือแพ้สารสเตียรอยด์ต่างๆซึ่งสารเหล่านี้คุณผู้ชมอย่างที่ใครก็ทราบกันดีนะคะว่าต่อให้คุณจะไปหาหมอนะมันไม่ได้รักษาแค่วันหรือสองวันแล้วมันหายคุณจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยคุณผู้ชมค่ะยืดยาวมากบางคนเป็นปีหน้ายังไม่หายเลยแต่วันนี้ค่ะง่ายกว่าเพราะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซตผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจากแอนสกินที่บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับผิวของคนไทยโดยเฉพาะเลยค่ะมาดูกันสำหรับ
อืม เออ
step แรกใครบอกว่าโฟมล้างหน้าใช้อะไรก็ได้หนูพูดเลยคำเดียวนะคะว่าไม่ใช่อะไรก็ได้ค่ะไอของถูกเนี่ยไอเราก็ชอบแต่ไอของดีด้วยถ้ามันถูกและดีเนี่ยไอเนี้ยมันคูณสองคูณสามไอความชอบของเราไปเลยนะซึ่งวันนี้คุณผู้ชมขาด้วยขนาดที่หลอดใหญ่มากคุณผู้ชมขออนุญาตนะฝ่ามือบีบีคุณผู้ชมเท่ากันแบบว่าขนาดหลอดแบบนี้เลยขนาดนะอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัม
เออ ค่ะ คือ ใช้ได้เป็นเดือนน่ะ
ใช้ได้เป็นเดือนคุณผู้ชมขาแล้วก็ตัวนี้ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเนื้อโฟมของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบว่านุ่มๆตอนแรกที่คุณบีบออกมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเนื้อข้นๆแบบนี้นะแต่พอเวลาที่คุณใช้แล้วบนผิวหน้าคุณจะมีความรู้สึกเลยว่าผิวหน้าของคุณเนี่ยจะนุ่มชุ่มชื้นแล้วดูตัวฟองฟองเนี่ยหนูบอกตรงนะหนูเป็นคนโรคจิตชอบใช้โฟมล้างหน้าแบบมีฟองเป็นบ้าพี่พลอยเป็นปะใช่ไหม
เออ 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 เป็น พอไม่มีฟองจะรู้สึกไม่สะอาด
ใช่
แต่อันเนี้ยบีบนิดเดียวเองนะ เมื่อกี้เห็นบีบีใช้นิดเดียวเองนะฟองออกมาเยอะอย่างนี้เลย
นิดเดียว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  แล้วคือเราคุณผู้ชมลองดูนะว่าฟองของเขาเนี่ยมันจะมีความนุ่มสัมผัสไปกับมือสัมผัสไปบนกับผิวหน้าและส่วนตัวที่ชอบเพราะว่ากลิ่นตัวนี้หนูชอบตรงที่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันหอมแบบธรรมชาติและสำหรับตัวนี้นะคะคุณผู้ชมคะมันเป็นกลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไป
อืม
feel สปาเขานวดหน้าเบาๆได้กลิ่นแบบความหอมสบายๆข้อสำคัญเลยตัวนี้ค่ะมีน้ำมันเมล็ดกัญชง
อืม
ลดอาการอักเสบของผิวได้เป็นอย่างดีว่านหางจระเข้ฟื้นฟูผิวนะคะรวมไปถึงดอกคาเลนดูล่าจากประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ ใช่
ใบชาเขียวจากสเปนรากชะเอมเทศเพื่อผิวหน้าที่กระจ่างใส วิตามินอ ีกักเก็บความนุ่มชุ่มชื้นของผิวเอาจริงนะจากใจพี่พลอยใช้อันนี้แล้วอะปกติโฟมล้างหน้าทั่วไปใช้แล้วยิ่งหน้าแห้งแต่อันนี้ใช้แล้วหน้ามันนุ่ม
ค่ะ ใช่ ปกติใช้แล้วเนี่ยหน้าเขาจะเรียกกันว่าเอี๊ยดๆหน่อยใช่ไหม มันจะแห้งๆฝืดๆ
ใช่หน้ามันเอียด
เออแต่ใช้ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูมือบีบี
ถูกต้อง อยู่นะขออนุญาต
หลังจากที่ใช้มันจะดูมีความนุ่มชุ่มชื้นเพราะเรามีวิตามินอีกักเก็บความชุ่มชื้นไว้อยู่
คือ ถูกต้องนี่คือหลังมือนะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ทาแล้วดูนะเนี่ยพอกรีดไปปุ๊บเนี่ยถ้าไม่แน่ใจว่าในกล้องอาจจะไม่ได้เห็นแต่ว่าถ้าถ้ามาดูจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมถ้าบีบีกรีดไปเนี่ยมันจะเป็นรู้เลยว่าผิวมันแห้งมากแต่สำหรับอันนี้คุณผู้ชมขาต่อให้ทำแบบว่าการกรีดขนาดไหนนะคุณผู้ชมสังเกตดูเห็นไหมว่ามันไม่เป็นรอยมันไม่เป็นขุยเลยเพราะอะไรเอ่ยเพราะผิวของเราเนี่ยมันนุ่มชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาผิวนะดีมากคุณผู้ชมเอาจริงเวลาที่คุณเอาไปฟอกที่หน้าหน้าของคุณเนี่ยคุณผู้ชมขามันจะสะอาดและก็ยังมาพร้อมกับการกักเก็บความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าหน้าจะนิ่มเหมือนก้นเด็กค่ะพี่ฟอง
นี่ ค่ะ อืม เออ